สวัสดีเพื่อนๆยามบ่ายทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่คาเฟ่ภูเก็ตวิวพอยต์นะครับ หรือว่าคาเฟ่สีชมพูนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวทะเลที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะบรรยากาศตอนนี้นะครับฝนก็ตกปรอยๆนะฮะ ก็วันนี้ที่ภูเก็ตก็มีพายุทั้งวันเลยนะครับ ก็เห็นทะเลชัดๆเลยนะครับ แต่คลื่นแรงมากนะครับ ถ้ามาช่วงนี้นะฮะ คลื่นแรงน่ากลัวมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับ ทุกเมนูก็ 160 บาทนะครับ อาหารเขาก็มีนะครับ มีตั้งแต่อาหารจานเดียวนะฮะที่เป็นอาหารไทยแล้วก็มีทั้งสเต็กนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ 99 บาท ไปจนถึง 250 บาทนะครับ ตรงนี้ก็มีขนมเค้กนะครับ ตอนนี้ที่ภูเก็ตฝนก็ตกหนักนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นี่ก็กลายเป็นทะเลหมอกไปเลยครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ คล้ายๆกับทะเลหมอกเลยนะครับ
ครับก็สำหรับคาเฟ่สีชมพูนะครับ ก็เป็นคาเฟ่ที่ติดริมทะเลนะฮะ ก็เป็นคาเฟ่ที่ มีขายอาหารไทยด้วย แล้วก็มีขายสเต็กด้วยนะฮะ แล้วก็จิบกาแฟไปก็นั่งชมทะเลชิลๆนะครับ ใครมาภูเก็ตก็อย่าลืมมานะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ